ในช่วงหลังๆผมได้รับโทรศัพท์สายหนึ่งครับของเพื่อนๆที่โทรเข้ามาคุยมาปรับทุกข์กับผมเกี่ยวกับปัญหาการลอกหน้าดินในแปลงนาข้าวหวานไปก็ไม่โตไม่งามไม่มีกอออกรวงก็ช้ากว่าชาวบ้านบางส่วนก็ถ้าแย่ๆก็คือไม่ออกรวงเลยเราก็ปรึกษากันมานานอยู่พอสมควรครับเพื่อนๆกับปัญหานี้เนาะที่เพื่อนๆท่านนี้เจอเกี่ยวกับเรื่องของการลอกหน้าดินในแปลงนาหลักๆแล้วก็มาจากนามันเป็นต่างระดับกันเยอะแล้วมันทำให้เก็บน้ำไม่ค่อยอยู่เขาก็เลยเลือกวิธีการในการลอกหน้าดินเพื่อที่จะให้นาเก็บน้ำอยู่แล้วไอ้ปัญหาที่ต้องเจอหลักๆเลยก็คือเรื่องของการที่ถูกนำเอาแท็กหรือว่าสารอาหารชั้นผิวดินออกไปทิ้งด้านนอกมันเลยทำให้ต้นข้าวแคระแกร็นไม่เจริญเติบโตใส่ปุ๋ยอะไรไปก็ไม่ตอบสนองไม่รับเพราะว่าดินมันเป็นดานสูงเพื่อนๆท่านนี้ก็ตัดพ้อเป็นกังวลเครียดไม่สบายใจผมก็ได้ให้แนวทางกับเพื่อนๆท่านนี้ไปว่าลองเอาแนวทางที่ผมจะให้เนี้ยลองไปปรับลองไปประยุกต์ดูแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นและเสียง request ของเพื่อนๆท่านนี้ก็กลับมาหาผมในวันนี้คือเริ่มแรกเลยเนี่ยผมก็ปูพื้นฐานให้กับเพื่อนๆท่านนี้ว่าขั้นแรกเลยเนี่ยเราไม่มีได้เริ่มแรกเลยเนี่ยเราไม่มีต้นทุนที่เยอะเหมือนกับคนอื่นเขาเนี่ยก็ให้ใช้วิธีการหาสิ่งที่มันหาได้ตามท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมักจุลินทรีย์เจ้าปวกจุลินทรีย์หน่อกล้วยเอามามักเอามาย่อยทำทำให้ดินที่มันเป็นดานเป็นผลึกมันคลายตัวส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือพยายามให้เพื่อนๆท่านนี้เนี่ยนำแกบข้าวที่ได้จากโรงสีใหญ่นะเอามาถมเอามาใส่บริเวณที่ลอกหน้าดินครับก็ให้พยายามทำแบบนี้แล้วก็ใช้วิธีการมักด้วยหน่อกล้วย จุลินทรีย์หน่อกล้วยจุลินทรีย์จาวปลวกนี่แหละแล้วก็ให้ใช้วิธีการไถคุกพรวนสลับกันหลายๆรอบกับแปลงนาแปลงนี้แปลงที่ลอกหน้าดินออกไปเนี่ยครับก็เพียรทำทำมาแรกๆก็ยังไม่ค่อยเห็นผลชัดเจนเท่าไหร่ครับนะยังไม่มีผล อะไรที่มันดูเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนมากต่อมาก็แนะนำนะครับช่วงหลังๆก็จะมีเรื่องของการใช้กลูโคสเข้ามามีบทบาทสำคัญเกี่ยวกับการจัดการกับปัญหานี้เราก็ได้ให้เพื่อนๆท่านนี้ลองใช้กลูโคสนะครับฉีดพ่นลงไปในแปลงนาที่ถมด้วยแกบข้าวเนี่ยอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ให้หวานขี้ไก่แกบขี้หมูอัดเม็ดหรือว่าขี้ไก่อัดเม็ดถมเข้าไปอีกแล้วก็ใช้วิธีการหมักแล้วก็ไถคุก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 แล้วก็พรวนปั่นแล้วก็ปล่อยให้มันย่อยตามตามเวลาเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าจากสภาพดินที่แบบสุดที่จะห่วยที่สุด สุดที่จะแย่ที่สุดณขณะนี้แผ่นดินแผ่นนี้ผืนดินผืนนี้เนี่ยเปลี่ยนไปหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับเพื่อนๆเม็ดข้าวตกลงไปนี่นะครับกอข้าวนี่เบ้อเร่อเลยนะครับเพื่อนๆต้นข้าวนี่เขียวชอุ่มเลยครับแล้วพื้นที่ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีแม้แต่เม็ดเดียวเลยครับเพื่อนๆเพื่อนๆเชื่อไหมครับนี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากจะสะท้อนให้ทุกคนเห็นว่าความคาดหวังของเราอ่ะด้วยความง่ายที่เราเคยชินว่าปุ๋ยเคมีมันช่วยแก้ปัญหาเราได้ทุกเรื่องแท้จริงแล้วมันมีตัวเลือกมันมีทางเลือกมันมีทางออกที่มากกว่านั้นอีกแต่เราก็ไม่เลือกปฏิบัติเพราะมันเสียเวลามันใช้เวลานานแล้วไอ้เวลานานที่เสียไปมันคุ้มค่าครับภาระหนี้สินที่เราเกิดขึ้นไหมนะครับเพื่อนๆครับใส่แล้วก็ต้องใส่อีกใส่แล้วก็ต้องใส่อีกแต่ด้วยหลักและวิธีการของผมที่แนะนำเพื่อนๆท่านนี้ ทำเพียงแค่ครั้งเดียวครับอยู่ได้เป็นปีๆเลยครับเพื่อนๆเห็นหรือยังครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่กำลังเจอสภาพพื้นดินของตัวเองที่ลอกหน้าดินออกไปแล้วต้นข้าวไม่โตแคะแกนไม่รับธาตุอาหารต้นเลียวแดงใบสั้นใบหดใบหอเพื่อนๆลองเอาวิธีการที่ผมได้อธิบายตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยลองเอาไปปรับลองเอาไปประยุกต์ดูนะแล้วเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่ามันจะมีสิ่งที่ดีเปลี่ยนแปลงในแปลงนาของเพื่อนๆได้อย่างชัดเจนราวฟ้ากับเหวเลยแล้วผมการันตีได้เลยครับเพื่อนๆผมกล้าเอาคอผมการันตีเลยครับว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยที่เพื่อนๆแก้ปัญหาจากหลักการจัดการที่ผมให้ตามแนวทางข้างต้นเพื่อนๆไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีแม้แต่เม็ดเดียวเลยครับผลผลิตของเพื่อนๆก็ดีได้เห็นหรือยังครับเพื่อนๆครับปัญหาอ่าก็จริงอยู่แหละอาจจะมีหลายๆที่เขาก็แนะนำเนาะสารตัวนู้นสารตัวนี้ว่าเออดินพืชมันไม่รับธาตุไม่กินปุ๋ยไม่ไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นก็ใช้สารนั้นสารนี้ธาตุนั้นธาตุนี้ประกอบได้ก็จริงอยู่ครับเพื่อนๆผมก็เห็นด้วยนะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ยั่งยืนมันคือการแก้ปัญหาแบบลูบหน้าป้าจมูกอ่ะมันทำทีแล้วมันก็ต้องทำอีกทำทีแล้วมันก็ทำอีกแต่วิธีการที่ผมแนะนำเนี่ยมันคือทำหนึ่งครั้งเนี่ยมันอยู่ได้ยาวๆก็แรกๆเพื่อนๆท่านนี้ก็เถียงผมเหมือนกันครับตอนแรกก็ก็จริงๆก็อยากจะเอาชนะนั่นแหละด้วยเหตุผลของเขาอะนะเราก็เข้าใจเขาอยู่หัวอกเขาหัวอกเราเมื่อวันที่เราเริ่มต้นเราก็เป็นแบบเขาเหมือนกันก็คืออธิบายกับผมว่าอาจารย์มันขนาดนี้ผมไม่ไหวหรอกต้นทุนมันเยอะค่าขี้ไก่แก่แบบกินกระสอบหนึ่งอะตั้งเท่าไหร่ห้าสิบกิโลอะโหมันเยอะมันไม่ไหวหรอกผมก็เปรียบเทียบให้ฟังว่าคุณจ่ายหนึ่งร้อยกิโลต่อไร่แล้วมันอยู่ได้หนึ่งปี กับคุณจ่ายห้าสิบกิโลได้สองไร่มันอยู่ได้แค่เจ็ดวันถึงสิบวันคุณคิดว่าอันไหนต้นทุนสูงกว่านะครับกับบทบาทของการใช้สารเคมีกับบทบาทของการใช้อินทรีย์เข้ามาจัดการแปลงนาผมก็พยายามยกข้อแตกต่างพยายามเปรียบเทียบให้เพื่อนๆท่านนี้เห็นว่าอะไรมันคือต้นทุนที่สูญเปล่าอะไรมันคือต้นทุนที่บานปลายจริงๆกันแน่ก็จนแล้วจนรอดนะเราก็พยายาม บีบคั้นแล้วก็พยายามบีบคอเลยครับบังคับเลยว่ามึงต้องทำให้ได้สุดท้ายเพื่อนๆท่านนี้ก็ก็ลงมือปฏิบัติทำไปทำไปทำไปปรากฏว่ามันเกิดผลเห็นได้อย่างชัดเจนกับภาพเดิมๆที่เขาเคยทำแล้วเขาเจอแต่ปัญหาในฤดูกาลที่ผ่านมานี่ต้นข้าวเขานี่มันฟ้าก็เหี่ยวเลยครับเพื่อนๆข้าวนี่มีกอตั้งแต่ข้าวยังไม่ถึงสิบห้าวันเลยครับแต่กอใบนี่เป็นโค้งเป็นงวงเลยครับเนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับการแก้ปัญหาแบบง่ายๆโดยที่เราแบบไม่ต้องสรรหาต้นทุนอะไรที่มันยุ่งยากเลยซึ่งมันก็เป็นวัตถุดิบหรือทรัพยากรที่มีอยู่ตามท้องถิ่นเราเองครับบางทีเราชอบคิดอะไรที่มันสวนกระแสโดยที่ลืมไปว่าบางทีเราก็ไม่ได้มีต้นทุนที่พร้อมเหมือนกับคนอื่นเขาแต่เราก็มีต้นทุนอีกส่วนหนึ่งที่มันสามารถที่จะมาทดแทนหรือชดเชยได้ดีกว่าต้นทุนที่เราต้องควักกระเป๋าจ่ายไปเนี่ยครับบางทีมันลืมไงความสบายมันทำให้เราเคยตัวแล้วก็ลืมตัวในส่วนตรงนี้มันก็เลยทำให้การแก้ปัญหาที่ยั่งยืนของเกษตรกรมันไม่เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมจริงๆจังๆพอได้ไปครึ่งๆกลางๆแล้วก็ล้มเลิกได้ไปครึ่งๆกลางๆแล้วก็ล้มเลิกอีกอย่างหนึ่งก็คือเกษตรกรไม่มีตัวชักนำหรือว่าคนที่ชี้นำอย่างเป็นเหตุเป็นผลจริงๆมีประสบการณ์มากพอจริงๆส่วนใหญ่ก็จะมาในรูปของผลประโยชน์แฝงแต่โดยส่วนใหญ่เนาะมันก็เลยทำให้ความสำเร็จความต่อเนื่องของการทำเกษตรการแก้ปัญหาในเชิงเกษตรที่เป็น เชิงบูรณาการมันมันไม่สำเร็จผลกับเพื่อนๆก็ลองดูสิครับเราได้รับการส่งเสริมจากทางภาครัฐไม่รู้จะกี่หน่วยงานไม่รู้จะกี่ภาคส่วนไม่รู้จะกี่ปีต่อเนื่องกันมามีสักโครงการไหนบ้างครับเพื่อนๆครับที่มันยั่งยืนและจีรังได้จนถึงทุกวันนี้ส่วนใหญ่ก็ผลประโยชน์ทั้งนั้นจริงไหมครับ